วิกฤตการเงินของคนที่เกิดวันพุธนี่นะ ถึงแม้จะเกิดขึ้น มันก็แก้ไขได้ไม่ยากเพราะคนเกิดวันพุธนั้นน่ะ เกิดมาพร้อมคุณสมบัตินะที่ดีที่สุดสำหรับคนค้าคนขายคนกล้าเจรจาแล้วคนที่รู้จักที่จะพูดจาให้ได้เงินได้ทอง อาจารย์พูดสั้นๆง่ายๆนะ คนเกิดวันพุธนะ เป็นคนที่มีสาริกาลิ้นทองคำติดตัวมาแต่อ้อนแต่ออก เราเคยเห็นเด็กบางคนหลายๆคนไหม เจ้ยแจ้วขายของนะ ตั้งแต่เป็นเด็กดูน่ารักน่าอุดหนุนน่าซื้อ เราเคยเห็นเด็กบางคนที่ ไปโต้วาทีไหมเป็นพิธีกรตัวน้อยๆหรือแม้แต่เป็นนักร้องตัวน้อยๆเมื่อเติบใหญ่มาคนพวกนี้แหละ จะเป็นคนที่ยืนอยู่แถวหน้า เพราะอะไร มนุษย์นั้นน่ะสื่อสารกันด้วยคำพูด คนที่พูดเก่งพูดเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองนะ ก็มักจะได้เป็นคนที่เป็นเจ้าคนนายคนเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจคนเกิดวันพุธหลายๆคนนะ มีให้เลือกสามอย่าง อย่างแรกเอาแบบเบสิกสุดเลย เป็นลูกน้อง ที่มีคุณภาพ ฉลาดเฉลียว รู้จักจัดระเบียบวางแผน รู้จักวางตัว แล้วก็รู้จักที่จะจัดแจงสิ่งที่เหมาะสมให้กับคนบางคนหลายๆคนดังนั้นคนเป็นลูกน้องวันพุธเนี่ย ชีวิตรุ่งเรืองได้เพราะคุณภาพในการทำงานของเขาโดยแท้จริง แล้วพวกนี้มาดดีด้วย มาดดีมากเนี่ยเผลอๆขึ้นเป็นเป็นเลเวลสองนะ คือคนเกิดวันพุธที่เป็นเจ้าของกิจการเพราะอะไรอันดับแรกหัวคิดแนวคิดในเรื่องของงานเรื่องของเงินเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว เอาเป็นว่าในบรรดาเจ็ดวันเกิดนะ ถ้าจะมาแข่งกันพูดแข่งกันขายแข่งกัน ทำอะไรที่มันจะต้องเป็นการนำเสนอนะให้ได้เงินได้ทองเลยเป็นยอดขายก็ว่าได้วันพุธมีโอกาสชนะสูงนะ แล้วคนเกิดวันพุธเนี่ยนะ ถ้าหากว่า พัฒนาตัวเองมากนะ จนถึงขั้นที่ว่ามีความรู้ครบถ้วนในหลายด้านพอที่เป็นเจ้าของกิจการได้คนเกิดวันพุธก็จะได้ใช้ศักยภาพในตนเองสูงสุด กล่าวคือ สามารถที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นสายธารที่ไหลมาของเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นการเจรจา เป็นนายหน้า คนกลางเป็นคนที่ซื้อมาขายไปเป็นคนที่ผลิต สร้างแบรนด์ นะแล้วก็รับเงินเองเต็มๆเลยดังนั้นพอเกิดวิกฤตอะไรอ่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะของคนที่เป็นพนักงานเป็นลูกน้อง ต่อให้ตกงานนะง่ายๆพอถึงเวลาเศรษฐกิจเริ่มกลับมาดี พวกนี้ก็จะกลับมาเป็นคนที่มีคนน่ะตามหามาทำงานกับเราเถิดเพราะคุณสมบัติการรู้จักคิดรู้จักพูดรู้จักทำให้เกิดเงินทองเนี่ยองค์กรเนี่ย บริษัทห้างร้านเนี่ยต้องการตัว ดังนั้นจงเชื่อมั่น ในกึ๋นตัวเองในความสามารถใน วาทศิลป์ของตนเอง เจ้าของกิจการที่เกิดวันพุธ ก็จงเชื่อในความสามารถของตนเองอาจารย์ต่อให้โควิดมา มันมีบางธุรกิจที่มันไปต่อไม่ได้แต่พอเศรษฐกิจเริ่มกลับมาดีคนที่เกิดวันพุธเนี่ย เคยเห็นคนที่ ถูกคนอื่นแซง แล้ววิ่ง ไล่หลังมาเรื่อยๆจนแซงเป็นที่หนึ่งไหมคนพุธจะเป็นอย่างนี้ เพราะอะไร พอมีความแน่วแน่ของอารมณ์แล้วเนี่ยสติปัญญากลับมาสูงสุดว่าก็ว่านะคนเกิดวันพุธนะ ที่ว่าอารมณ์ของเราเนี่ยถ้าเราขจัดอารมณ์ที่มัน ลังเลใจ อารมณ์ที่พอโกรธเนี่ยไม่ได้สติแล้วเนี่ย มันทำตัวเองเสียเรื่องเองอะ่ะ พอเราทำเป็น เพิกเฉยกับอารมณ์ที่มันจะไปส่งผลมากคือไม่ต้องไปให้น้ำหนักมันนะ เชื่อไหมว่าเออารมณ์ที่มันโกรธมันรุ่มร้อนนะมันทำให้เราเสียกระบวนท่าเนี่ย มันจะค่อยๆดับหรือมอดลงไปเหมือนไฟที่ไม่มีเชื้อนั่นแหละ ทำอย่างนั้นนะเอออาจารย์อยากให้คนพุทธเนี่ย รู้ศักยภาพในตัวเองแล้วก็ อยากให้วางตัว ให้มันเป๊ะเหมือนที่เราทำในบรรดาคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบเนี่ย คนเกิดวันพุธนะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบได้จริงๆขออย่างเดียวขอให้เราอ่ะ มีสมาธิและใจจดจ่อมากพออาจารย์แนะนำข้อหนึ่งนะ เวลาที่เรามีความรู้สึกว่าจิตใจเราไม่ปกติอันเกิดจากการโกรธอันโน้นไม่ชอบอันนี้อะไรก็แล้วแต่นะ ให้เราอ่ะ มุ่งโฟกัสไปที่ กิจการ ธุรกิจ หน้าที่ของเรา แบบนี้ ก็จะเป็นคนที่ ตัดเรื่องของอารมณ์ที่มันรุ่มร้อนและทำให้เราเสียเงินวันพุธนี่อารมณ์ร้อนเมื่อไหร่เสียเงินเมื่อนั้นดังนั้นถ้าเราอารมณ์เยือกเย็นได้ มันก็มีแต่ได้เงินแล้วก็เก็บเงิน เมื่อกี้ไล่มานะวันพุธที่เป็นพนักงานลูกน้องวันพุธวันพุธที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วอีกประเภทหนึ่งวันพุธที่มีพรสวรรค์มากๆในด้านไหนรู้ไหม ด้านการใช้เสียง คำพูด อย่างบางคนเนี่ยเป็นคนที่ทำงานอิสระเป็นนักพูด เป็นนักขายซึ่งมันโดดออกไปจากการเป็น แค่พนักงานหรือว่าเจ้าของแต่ว่าเป็นคนที่ ไป สามารถที่จะขายอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ในโลกเรามันมีอาชีพนะรับจ้างไปขายของให้หมดโกดังเลยตอนนี้มันมีนะมีนะ แล้วคนเกิดวันพุธเนี่ยเป็นหนึ่งใน เขาเรียกไง ในหลายล้านคนจะมีสักคนหนึ่งที่ทำแบบนี้ได้ ขึ้นอยู่กับว่าระดับความสามารถประสบการณ์หรือการฝึกฝนตนเองมากน้อยแค่ไหน มากก็ทำได้มาก คือพูดง่ายๆถ้าอาจารย์จะมองนะ มันดูเหมือนคนเกิดวันพุธเนี่ยพร้อมที่จะขายความสามารถของตัวเองโดยตรงเลย การรู้จักคิดการรู้จักพูดทำนองนี้ ไม่ว่าอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ให้รู้ว่า เมื่อเกิดวิกฤตอะไรขึ้นเราปล่อยผ่านไปให้มัน เลยช่วงที่เรารู้สึกว่ากังวลใจแล้วพอเรากลับมา เข้ามาสู่ในวงการของการที่เราต้องทำงานหรือว่าไล่ล่าหาความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ เราจะเป็นคนที่งัดเอาศักยภาพในการคิดการพูดน่ะการวางแผนการจัดระเบียบค่อยๆทำเป็นขั้นตอนออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วก็สำเร็จได้ง่ายได้เร็ว จงรู้จุดแข็งของตัวเอง จงค่อยทำทีละนิดนะแล้วเราจะเห็นเลยว่าความสำเร็จมันมาแบบช้าแต่มั่นคง มันก็เหมาะสมสำหรับสำหรับการที่เราจะค่อยๆทำเหมือนคนที่ชอบทำอะไรตามระเบียบขั้นตอน หนึ่งในการที่เราจะเสริมพลังทางด้านการเรียกทรัพย์ได้สูงสุดเนี่ย ให้เราเนี่ย แจ้งอาจารย์นะเราอยากจะทำยันมหาเศรษฐี ยันมหาเศรษฐีที่อาจารย์เนี่ย จะจัดทำให้คนที่เกิดวันพุธนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเราเน้นว่าตัวเราคนเดียวเนี่ยแหละวันพุธเนี่ย เป็นคนที่ต้องเอาตัวเราเนี่ยให้เป็นที่พึ่งของคนอื่นให้ได้อย่างน้อยที่สุดให้เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองวิธีการทำงี้นะการทำยันมหาเศรษฐี ในรูปแบบของยันที่สวยงามแบบนี้อาจารย์เนี่ยจะนำเอาชื่อสกุลของเราเนี่ยนะมาลงในยันมหาเศรษฐีซึ่งล้อมรอบด้วยพระคาถาเรียกทรัพย์รับโชคนะ แล้วยันมหาเศรษฐีนี้ก็จะเป็นยันประจำตัวของเรา ใส่กรอบทองสวยงามแบบนี้ เห็นให้ชัดๆนะ เมื่อมีกรอบทองที่สวยงามแบบนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เหมาะสมที่สุด สำหรับตัวเราก็คือ เอาไปตั้งวางบูชาจะเป็นหิ้งพระห้องพระที่ที่เราสวดมนต์หรือ ถ้าอยู่ในบ้านก็วางที่เก็บเงิน บางคนบอกมีตู้เซฟบางคนบอกมีตรงนี้ที่วางกระเป๋าสตางค์ที่วางสมบัติพัสถานเนี่ยเอาวางไว้ตรงนั้นจะได้ดึงดูดเงินเข้ามา บางคนบอกว่าขอที่บ้านเอาไว้ที่เก็บเงินนั่นหนึ่งที่ แล้วก็มีร้านมีบริษัทใช่ไหมก็เอาวางไว้ที่บริษัทอีกหนึ่งที่หันหน้าเนี่ย ออกไป หาประตูออกไปหน้าบ้านหน้าร้านหน้าบริษัทเพื่อเรียกทรัพย์ให้เข้ามา นี่คือพลังในการเรียกทรัพย์รับโชคแล้วให้เงินเข้ามาที่ชื่อเราที่ดวงเราการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลอะไรก็ล้วนแต่เป็นมงคลเท่านั้นแต่จะไม่มีอะไรเลยที่มีพลังสูงสุดเท่ากับการบูชาดวงของตนเองนี่คือยันมหาเศรษฐีที่อาจารย์จะทำให้พวกเราทุกคนนะ เราเกิดวันใดแจ้งให้ชัดคนเกิดวันพุธ ที่อาจารย์เนี่ย แนะนำให้ทำเพราะมันจะเป็นการเสริมจุดแข็งเสริมศักยภาพในการที่เรามีพรสวรรค์ติดตัวมาโดยตรงขอให้คนที่เกิดในวันพุธ ได้รู้ ศักยภาพได้ทำในสิ่งที่เป็นความถนัดและได้รับความสำเร็จที่ท่วมท้นจากนี้ไปนะขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจักสิ้น มีแต่ความสมบูรณ์ในชีวิตแล้ววันหนึ่งเราจะได้พบกัน